สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพีรานุชรุ่งศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย ขอแจ้งผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาในการเปิดภาคเรียนและการจัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน การเข้าหอพักในของวิทยาลัย และการรับวัคซีนของนักเรียนนักศึกษา ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ด้วยระเบียบสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ว่าด้วยการเปิดปิดปีการศึกษา 2564 กำหนดเปิดภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 1 เมษายน ของปีถัดไป อนุสนธิตามประกาศจังหวัดสุโขทัย ลงวันที่ 29 ตุลาคม 2564 เรื่องแนวทางและมาตรการเฝ้าระวังการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของสถานศึกษาในจังหวัดสุโขทัย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อ้างอิงตามแนวทางการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการจังหวัดสุโขทัย จึงกำหนดเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 กอบกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข เน้นย้ำขับเคลื่อนการพัฒนาด้านสุขภาพนักเรียนตามแนววิถีชีวิตใหม่ New Normal แบบบูรณาการ หนุนให้สถานศึกษาใช้แพลตฟอร์ม Thai Stop COVID Plus ประเมินตนเองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดการเรียนออนไซต์ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ประกอบด้วย 6 มิติ 44 ข้อ พร้อมเน้นย้ำมาตรการบริหารจัดการรถรับส่งนักเรียน รองรับการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนั้นเพื่อให้การเฝ้าระวังการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ของวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยมีความปลอดภัย ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยใช้แบบประเมินตนเองในระบบ Thai Stop COVID Plus ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ผลการประเมินเป็นสีเขียว ซึ่งเราสามารถเปิดเรียนได้ บุคลากรของวิทยาลัยฉีดวัคซีนครบโดสแล้วไม่ต่ำกว่า85%ซึ่งผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด แต่นักเรียนนักศึกษาที่ฉีดวัคซีนแล้วยังมีจำนวนน้อย ทั้งนี้เนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยกำหนดฉีดวัคซีนให้นักเรียนในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 วิทยาลัยจึงขอนำข้อมูลเสนอต่อที่ประชุมกรรมการประจำวิทยาลัย เพื่อพิจารณาเห็นชอบให้เปิดภาคเรียน และนำผลการประชุมคณะกรรมการประจำวิทยาลัย เสนอให้สำนักงานสาธารณสุขพิจารณา โดยได้ข้อสรุปรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. ให้จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2564 2. ให้จัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไป วิทยาลัยกำหนดมอบเงินค่าอุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 คนละ 210 บาท ระดับปวช 1 ถึง 3 คนละ 230 บาท ในวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 และขอความร่วมมือผู้ปกครองฝากใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนกับนักเรียน เพื่อนำมามอบให้กับคุณครูที่ปรึกษา และวิทยาลัยกำหนดมอบหนังสือเรียนให้กับนักเรียนระดับปวช 1 ถึง 3 ในวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2564 ด้วยค่ะ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยกำหนดให้นักเรียนเข้าหอพักในวิทยาลัยในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.เมื่อท่านผู้ปกครองมาถึง เราจะมีจุดคัดกรองณบริเวณหน้าวิทยาลัย และผู้ปกครองมาส่งนักเรียนณลานมักเล่นมักหัวที่อาคารอเนกประสงค์ที่มีหลังคา จากนั้นให้นักเรียนเข้ารับการคัดกรองจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสถานีตำบลบ้านกล้วย และเจ้าหน้าที่อสม.จากนั้นให้นักเรียนลงทะเบียนเข้าหอพักกับคุณครูประจำหอพัก นักเรียนที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้ม 7 จังหวัด ในส่วนของวิทยาลัยนั้นมีเด็กนักเรียนมาจากจังหวัดตาก วิทยาลัยขอให้นักเรียนทั้งหอในที่พักหอในและพักหอนอก ขอให้นักเรียนแสดงหลักฐานการกักตัว 14 วัน ยื่นต่อเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลสถานีอนามัยตำบลบ้านกล้วย และอสม.บ้านกล้วย หากนักเรียนไม่มีหลักฐานการกักตัวมา นักเรียนจะต้องถูกกักตัวที่โรงพยาบาลสนามบ้านหมอตำบลเมืองเก่าจำนวน 14 วันค่ะ แล้วก็ในส่วนของนักเรียนที่เดินทางมาจากสีแดงเข้มจังหวัดตากเนี้ยนะคะ ที่จะเข้าหอพักในวิทยาลัยก็จะขออนุญาตท่านผู้ปกครองนะคะ ขอตรวจด้วยชุดตรวจ ATK โดยเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสถานีอนามัยบ้านกล้วยนะคะ เป็นผู้ตรวจให้ ทั้งนี้ขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ที่มาจากจังหวัดตาก ขอให้ท่านเดินทางมาถึงวิทยาลัยก่อนเวลา 10 นาฬิกาเพื่อเตรียมการตรวจค่ะ ในส่วนของเด็กนักเรียนเข้าหอพักใน วิทยาลัยก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะ ขอให้ส่งนักเรียนที่บริเวณลานมักเล่นมักหัวอาคารอเนกประสงค์ที่มีหลังคาโดมเท่านั้นนะคะ ต้องขออนุญาตด้วยเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ และ เมื่อนักเรียนได้รับการตรวจและลงทะเบียนเข้าหอพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะได้ให้นักเรียนเข้าพักผ่อนเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับวัคซีนในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 ณ วิทยาลัยนาฏศิลป์ของเรานะคะ ขั้นตอนการรับวัคซีนของนักเรียนนักศึกษาในวันที่ 10 พฤศจิกายน ณ หอประชุมรักศิลป์ไทยนะคะ ขอให้นักเรียนนักศึกษามาพร้อมกันณลานรักคุณธรรมตั้งแต่เวลา 7:30 น.เพื่อรายงานตัวต่อคุณครูที่ปรึกษานะคะ แล้วก็เข้าจุดคัดกรองณใต้ถุนอาคารนาฏศิลป์ โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสุโขทัยเป็นผู้คัดกรอง หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเดินขึ้นไปรับวัคซีนณหอประชุมรักศิลป์ไทย หลังจากนักเรียนนักศึกษารับวัคซีนแล้ว ให้นักเรียนนักศึกษาเดินออกจากหอประชุมทางด้านหลัง เพื่อไปพักสังเกตอาการ 30 นาที ณ อาคารนาฏศิลป์ชั้น 2 โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสุโขทัยเป็นผู้ดูแล วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยขอย้ำท่านผู้ปกครองนะคะ และก็นักเรียนนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ขอนัดหมายนักเรียนนักศึกษานะคะ พบกันณลานรักคุณธรรมบริเวณหน้าเสาธงนะคะ ในเวลา 7:30 น.นะคะ เพื่อทำการเช็คชื่อและทำการคัดกรองนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะ แต่งกายด้วยชุดพละนะคะ เพื่อสะดวกในการรับวัคซีน สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งนะคะ ที่ผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญและนักเรียนต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งคือ ใบยินยอมตัวจริงนะคะ ในการรับวัคซีนนะคะ แล้วก็ใบคัดกรองตัวจริงนะคะ ที่มอบให้นักเรียนไปดำเนินการแล้วพร้อมกับบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะคะ เพื่อมามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะ 3สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ นักเรียนจะไม่ได้รับวัคซีนนะคะค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอบคุณมากค่ะ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยนะคะ ขอฝากปฏิทินนะคะ การเปิดภาคเรียนนะคะ การเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2/2564 นี้นะคะ ขอรบกวนท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ ดูปฏิทินนะคะว่ากำหนดการในการเปิดภาคเรียนของวิทยาลัยเนี่ยมีอะไรบ้างในวันไหนทำอะไรบ้างนะคะ ก็ขอให้ร่วมด้วยช่วยกัน นะคะท้ายที่สุดนี้นะคะ วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยก็ต้องขออภัยแล้วก็ต้องขอโทษท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะ ข้อมูลข่าวสารบางสิ่งบางอย่างอาจจะล่าช้าไปบ้าง แต่ถ้าหากท่านผู้ปกครองนะคะ มีข้อความใดสงสัยหรือไม่อย่างไรนะคะ ขอให้ติดต่อมาทางวิทยาลัยได้เลยนะคะ หรือว่าผ่านทางแอดมินนะคะ และจะมีผู้ตอบข้อสักถามของท่านทุกข้อค่ะ ด้วยความห่วงใยจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย ขอบพระคุณท่านผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษามากค่ะ สวัสดีค่ะ